เดี๋ยวผมจะพาไปดูสูตรส่วนผสมนะครับเวลาเราใส่ส่วนผสมไปเสร็จแล้วเราก็คน ให้เข้ากันนะครับ วันนี้เราหมักสามถังนะครับเราหมักหมักสามถังหมักแล้วก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับครับวันนี้นะครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราพานะครับทุกท่านนะครับมา หมักนะครับน้ำหมัก อี เอ็ม หรือว่าน้ำหมักมหัศจรรย์ที่ครูสะเอมบุญเสนานะครับได้บอกเอาไว้นั่นเองนะครับไว้สำหรับในการฉีดต้นอ่าฉีดต้นยางนะครับนะอ่าก็วันนี้นะครับเราอ่าอันนี้นะครับเราหมักไว้นะครับประมาณหกถังนะครับใช้ไปแล้วหนึ่งถังนะฮะก็คงจะอ่าเดี๋ยววันนี้หมักอีกสามถังนะครับ สูตรก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็ดูได้ที่อ่า YouTube ของครูสะเอมก็ได้นะครับนะเพราะครูสะเอมก็ไม่ได้เป็นสูตรไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องหน่อยก่อนนะครับ กล้องกลับตรงไหนเอ่ย ปั๊บนะครับ นะครับเราหมักไว้ออกเก้าถังนะครับเก้าถังก็ นี่นะครับนะฮะ เราก็ หมักใส่ถังไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสูตรส่วนผสมนะครับเวลาเราใส่ส่วนผสมไปเสร็จแล้วเราก็คน ให้เข้ากันนะครับ วันนี้เราหมักสามถังนะครับเราหมักหมักสามถังหมักแล้วก็ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ หมักก็ฉีดไปเรื่อยๆ นะครับก็เป็นสูตรที่ นะครับใช้ได้ผลดีทีเดียวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันนะครับไปดูส่วนผสมนะครับส่วนผสมแรกที่สำคัญก็คือกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลนี่เราต่อถังสองร้อยลิตรแบบนี้นะครับก็จะใช้นะครับ สองร้อยลิตรแบบนี้เราจะใช้กากน้ำตาลประมาณ ห้ากิโลกรัมนะครับจริงๆกากกากน้ำตาลนี่นะครับถ้า เห็นเขาบอกนะครับถ้าเกินได้นะครับกิโลสองกิโลไม่เป็นไรนะครับนะก็จะเป็นผลดีด้วยนะครับแต่ว่าสูตรจริงๆแล้วกากน้ำตาลนี่ห้ากิโลกรัมนะครับกากน้ำตาลนะครับเราก็สูตรตัวที่สองนะครับก็จะเป็นนะครับหัวเชื้อ อี เอ็ม นะครับนะ อี เอ็ม คิว ซี นะครับ คิว ซี นะฮะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพนะครับแบบนี้เลยนะครับไปหาซื้อกันได้นะครับสั่งทาง Shopee Lazada ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าหนึ่งคือกากน้ำตาลห้ากิโลสองนะครับน้ำยา อี เอ็ม ตัวนี้นะครับสามก็คือ เนเจอร์แคร์ครับเนเจอร์แคร์นี่ไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของมนุษย์นะครับเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชีวภาพนะครับนะปรับสภาพดินเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็แน่นอนจะเพิ่มภูมิต้านทานของพืชได้ด้วยนั่นเองนะครับนะฮะตัวที่สามก็ตัวที่สี่นะครับเราก็ต้องมีนะครับเมื่อมีอาหารแล้วก็ต้องมีปุ๋ยด้วยนะครับเป็นปุ๋ยเกรดเวสโก้นะครับนะยี่ห้อนี้เลยจะช่วยในการขยายขนาดแล้วก็เพิ่มความสมบูรณ์ของผลผลิตนะครับนะตัวนี้นะครับหนึ่งกิโลนะครับอ่า อี เอ็ม นะครับหนึ่งแกลลอนนะครับหนึ่งลิตร แล้วก็อ่าเนเจอร์แคร์ตัวนี้นะครับ หนึ่งกิโลกรัมหนึ่งถุงนะครับแล้วก็เกลือใช่ไหม เนี่ยเกลือเกลือเกลือแกงนะครับเกลือแกงทั่วไปนะครับเกลือก้อนนะครับ
ใช้สามกิโลกรัม
ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับเกลือนะครับเกลืออันนี้เกลือนะครับสองร้อยลิตรนะครับ อ่าก็จะมี นะครับมีเกลือนะครับมีปุ๋ย มีเนเจอร์แคร์มี อาร์ อี เอ็ม หนึ่งลิตรนะครับแล้วก็กากน้ำตาลนะครับใส่เสร็จก็ทำการคน คนแล้วก็เติมน้ำให้เต็มนะครับ คนคนแล้วก็เติมเติมน้ำให้เต็มนะครับพอ น้ำพอสักปิ่มๆนะครับไม่ต้องถึงล้นขอบนะครับประมาณนี้นะครับให้เหลือไว้สักประมาณห้าเซนนะครับเสร็จแล้วสำคัญที่สุดเลยนะฮะของการทำน้ำหมักขูดสูตรของครูสะเอ็มนะครับ ครูสะเอ็มบุญเสนานะครับ คือ ต้องรัดปากถังให้แน่นเลยนะครับต้องรัดให้แน่นเลย นะฮะวิธีของผมที่ทำก็คือใช้ยางในรถนะครับยางในรถแบบนี้นะครับรัดเข้าไปเลยรัดเข้าไปแบบนี้นะครับเนี่ยรัดเข้าไปแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะแน่นนะครับแล้วก็ใช้เชือกนะครับเชือกอะไรก็ได้คือเชือกไนล่อนดีกว่านะครับแล้วรัดซ้ำเข้าไปนะครับเพิ่มความแน่นนะครับความ ความแน่นของการรัดนี่คือขั้นตอนสำคัญเลยนะครับนะเพื่อไม่ให้อากาศเข้านะครับถ้าอากาศเข้าก็จะเกิดหนอนนะครับ แล้วถ้าเกิดหนอนแล้วเปิดมานี่ คุณผู้ชมครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะถ้าเกิดมันเสียขึ้นมานี่นะครับเหม็น มากๆเลยทีเดียวนะครับนะเหม็นไกลมากเลย นะแต่ถ้ามันดีนะครับอ่าแล้วเวลาเราเปิดมาจะขึ้นเป็นฟองขาวนะครับน้ำจะไม่มีเหม็นเลยน้ำหมักนี่จะหอมเป็นกากน้ำตาลเลยนะครับผม จะพามาดูน้ำหมักที่หมักไว้นะครับครบสิบห้าวันแล้วนะครับว่าว่าสภาพเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับ นี่นะฮะ เราต้องยัดอ่ามัดหนังยางแน่นๆเลยนะครับแน่นๆเลยนะครับแล้วก็เอาเชือกเนี่ยมัดอีกรอบนึงนะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะครับ เนี่ยฮะต้องเอาเชือกแล้วก็หนังอ่าเอาหนังยางรัดก่อนแล้วก็เอาเชือกรัดอีกหนึ่งรอบนะครับนะเพราะว่าอากาศเข้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวพอเรามาดูนะครับ เวลาหมักเสร็จแล้วจะเป็นไงนี่ครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับกลิ่นหอมฉุยเลยครับ นี่อันนี้ก็เขาจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ฟองขาวๆแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ถือว่าใช้ได้ไม่มีกลิ่นเลยนะครับแหมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รับรสกลิ่นเหลือเกินนะครับ หอมหวานมากเลย ไม่ไม่ใช่หวาน <laughs> ไม่ใช่ผลไม้นะครับ กินไม่ได้นะครับ กินไม่ได้นะบอกก่อนนะหอมสุดยอดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีกลิ่นแล้วมีหนอน ผมบอกได้เลยว่าตักทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ได้ผลนะครับ ไม่ได้ผล เพราะฉะนั้น มัดถุงแน่นๆนะครับนะผมก็จะใช้พลาสติกเนี่ยนะครับรัดอย่างนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ วิธีการถ้าสองคนจะดีนะครับ ถ้าคนเดียวจะลำบากหน่อย นี่นะครับหนังยางตัดแบบนี้นะครับ เป็นห่วงแบบนี้นะครับ รัดไว้เลยเหมือนเหมือนยางวงนะครับ แล้วเราก็มัดถ้าสองคนจะดีนะครับ แต่ถ้าคนเดียวก็ได้อยู่ครับ นะดึงแน่นๆเลยนะครับ ผมดึงแน่นมากเลยนะครับ เนี่ย เราก็ทำนี้ ครับ แล้วก็ เชือกอีกหนึ่งรอบ นะครับ เชือกอีกหนึ่งรอบ ผมมัดเชือกไม่เก่งด้วยนะครับ โอเค อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับนะฝากด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำการนำไปฉีดได้นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดทั้งหมดให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมย้อนไปดูคลิปต่างๆที่ผมลงไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนสูตรน้ำหมัก อี เอ็ม กันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ กากน้ำตาลนะครับห้ากิโลกรัมนะครับ แล้วก็มีเกลือนะครับสามกิโลกรัมนะครับ แล้วก็จะมีหัวเชื้อ อี เอ็ม นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับอ่าอันนี้ของผมใช้ยี่ห้อ คิว ซี นะครับอ่าอีกหนึ่งลิตรนะครับ นี่เป็นอ่าหัวเชื้อของ อี เอ็ม แล้วก็ส่วนผสมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ Nature Care เป็นอาหาร เป็นอาหารชีวภาพของพืชนั่นเองนะครับ เป็นตัวช่วยเสริมนะครับธาตุอาหารต่างๆนั่นเอง และสุดท้ายปุ๋ยเกล็ดนะครับ สูตรของครูสเอ็มเลยเนี่ยใช้สูตร ยี่สิบห้า ห้า ห้า นะครับ แต่ว่าในที่นี้ของผมเนี่ยผมใช้ ยี่สิบ สิบ สามสิบ นั่นเองนะครับ ก็ไปปรับใช้กันดูนะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดนะอ่ายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับน่าก็ทบทวนกันอีกหนึ่งรอบเพื่อความมั่นอกมั่นใจ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดทั้งหมด เป็นกำลังใจให้สำหรับการทำคลิปด้วยนะครับ